ตำบักม่วงจ้า บัดนี้ตำบักม่วง
บ่ได้เข้ามาดอก อันนั้นเต็มแล้ว
อยู่ท่งอยู่ท่าหยังกะแซ่บ
ไปตำอยู่ในป่าอ้อย
กินโลด ข่อยกินแล้วข้าว ข่อยกิน 10 เทื่อละ 10 ปียังถอนกันตัว
เกิดปังๆ ขึ้นมา โอ้ย ช่วยเลี้ยงกูแน่เด้อ อะไรเงี้ยเลย
นี่ว่าถืกรางวัลที่ 1 ถืกเบิดเลย
โอ้ มาตวงคักแท้
มันไปเอิ้นแอน แอน แอนตายบ่ หญิงแอนเลยเนี่ยเนาะ
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้บัว
เปลี่ยนผู้ตำ เปลี่ยนพ่อครัว เปลี่ยนรถ เปลี่ยนลักว่าซั่น ย่านไทยหุ่นไปรีกินอยู่ป่าอ้อยหุ่นเด้อ
นี่คือสองหน้าเต็ม